ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับนะพบกันอีกครั้งนะครับนะวันนี้ก็ มาถาม ChatGPT หน่อยนะครับนะว่า ChatGPT เขารู้ไหมนะครับว่า Set Index เรา underperform นะครับ ก็ พักผ่อนเลยครับนะก็เลยลองคุยกับ ChatGPT ดูนะครับนะว่าปัจจุบันเนี้ยนะครับผ่านไป 2-3 ปีเนี่ยนะครับ AI มันฉลาดขนาดไหนนะครับนะ ผมก็ถามง่ายๆเลยครับว่าเนี่ยนายรู้เปล่านะครับว่า SET Index เราเนี่ย underperform เมื่อเทียบกับ S&P 500 นะครับนะ ChatGPT บอกว่ารู้ดิ นะแล้ว รู้ดิแล้วเพื่อนก็พูดถูกเป๊ะนะครับนะ SET Index นะครับ underperform แบบยาวนานและหนักแน่นนะฮะ นะก็ทำอีโมจิแบบเหงื่อตกนะครับนะ ข้อมูลชัดๆนะครับS&P 500 ครับบวกเฉลี่ย 5 ปีย้อนหลังปีละประมาณ 10-12%ต่อปีนะครับส่วน SET Index นะครับบวก 1-2%ต่อปีแต่บางปีก็ติดลบนะครับ นะแปลว่าถ้าเกิดเพื่อนเอาเงินไปลงทุนใน S&P 500 เนี่ยนะ ก็เงินก็จะงอกนะครับแต่ถ้าเป็นเซ็ตอยู่เฉยๆบางปีอาจจะเงินปันผลบวกเงินต้นเฉยๆนะครับหรือจะติดลบด้วยซ้ำนะครับซึ่งก็เข้าใจได้ครับเพราะอย่าง ChatGPT เนี่ยเขาก็ดูเฉพาะ Set Index เนาะนะครับคือมันก็ตอบได้ชัดเจนแหละนะครับแต่ถ้าในรายละเอียดผมว่านักลงทุนก็น่าจะทราบแหละคือถ้าเกิดคุณเลือกหุ้นแบบเซ็ตร้อยหรือเก็งกำไรอย่างเงี้ยนะครับคุณติดลบมากกว่าตลาดอยู่แล้วนะครับนะ ทีนี้ChatGPT ก็ตอบครับว่าเนี่ย ทำไม Set Index จึง underperform นะฮะ ก็ เศรษฐกิจไทยโตช้าไทยติดกับดักรายได้ปานกลางนะครับคนไม่กล้าใช้จ่ายลงทุนทำให้กำไรบริษัทไม่เติบโตนะครับนี่คือเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องที่2ที่ ChatGPT ตอบก็คือว่า หุ้นใหญ่ในเซ็ตไม่ใช่หุ้นเติบโต นะครับน่ากลัวนะครับคือคำว่าน่ากลัวคืออะไร ChatGPT ตอบแทนนักวิเคราะห์หมดนะครับ นักวิเคราะห์ผมว่าเหนื่อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับ หุ้นไทยเน้นปันผลเช่นพลังงานธนาคารโทรคมนาคมเท่ากับโตช้า นะครับนี่คือความเห็นของ ChatGPT นะครับแล้ว ChatGPT ก็ไม่มี license นักวิเคราะห์ด้วยนะฮะ <laughs> ไม่รู้ จะทำยังไงกับ ChatGPT นะครับก็ขำๆนะครับนะ ต่างจากสหรัฐที่มี Tech Stock โตแบบติดจรวดก็คือ Apple Nvidia และ Microsoft นะครับ ข้อที่ 3 คือเงินไหลออกจากตลาดเกิดใหม่นะครับ Emerging Market นะครับเมื่อตลาดสหรัฐเด้งแรงนักลงทุนต่างชาติจะย้ายเข้าหาผลตอบแทนสูงและปลอดภัยกว่า นะครับนะ ก็ ChatGPT ก็บอกว่าควรจะทำยังไงดีนะครับนะไม่ได้แปลว่าห้ามลงทุนในประเทศไทยนะแต่เราควร สร้างสมดุลหรือว่า balance นะครับ แล้วก็โยกเงินบางส่วนไปต่างประเทศนะครับนะ ตัวอย่างแนวทางนะครับที่นักลงทุนก็ทำกันนะ ไม่รู้ไปรู้อะไรมาจากไหนนะครับ ลงทุนหุ้นไทย 30% ต่างประเทศ 70% นะครับ หรือเน้นหุ้นไทยเฉพาะที่เติบโตจริง เช่นโรงพยาบาลท่องเที่ยว หุ้น AI Center นะครับ AI Data Center ที่กำลังมานะครับนะก็หนีไม่พ้นเดลต้านะครับ หนีไม่พ้นเดลต้า Gulf นะครับนะนี่พูดตรงๆนะเนี่ยถ้าดูจาก ChatGPT ตอบนะ ดังนั้นคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นักลงทุนนะครับนะฮะ ก็สรุปแบบเพื่อนสรุปให้เพื่อนนะ S&P 500 ดัชนีที่แข็งแกร่งเติบโตต่อเนื่องโดยเฉพาะสาย tech นะครับ SET Index กาผิดเลยนะครับ อยู่ในช่วงเติบโตช้า โครงสร้างตลาดไม่เป็นมิตรกับการเติบโตแบบระเบิดแบบเขาอะไรนะ แบบติดจรวดนะครับนะ ถ้าเพื่อนอยากจัดพอร์ตไทยสหรัฐหรือกองทุนไทยที่เน้นสหรัฐก็แนะนำได้เลย ก็แนะนำให้ได้นะครับ ChatGPT แนะนำให้ด้วยนะ ถ้าจะลงทุนในกองอะไรนะครับ หรือถ้าอยากรู้ว่าเซ็ตจะกลับมา outperform ได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวเราคุยกันต่อได้นะ นี่กลับกลายเป็นว่าทำไปทำมานี้ ไม่ต้องมีนักวิเคราะห์แล้วนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ให้คิด ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ